ไปดูมาแล้วนะครับผมหนังเรื่อง Renfield นะฮะนี่สิคือการตีความหนังแดร๊กคูล่าในแบบฉบับที่เฟี้ยวฟ้าวมากๆนะครับ คือแบบทันสมัยมากเลยนะฮะ เป็นการตั้งต้นคอนเซปต์หนังด้วยการเล่าผ่านผู้ช่วยมือหนึ่งอย่าง Renfield นะฮะ คือหนังเนี่ยมันเล่าเรื่องแดร๊กคูล่าก็จริงแต่ว่ามันเล่าผ่านผู้ช่วย จนเป็นเรื่องราวของความ toxic relationship ระหว่างบอสและก็ทาสนะฮะ <laughs> เป็นเจ้านายและลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละสุดท้ายเนี่ยต้องไปพึ่งการบำบัดสภาพจิตใจในวงกึ่งไลฟ์โค้ชนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นคอนเซปต์ที่แบบน่าสนใจมากเลย ถึงแม้ว่าบางพาร์ทของหนังเนี่ยจะมีความสยองขวัญอยู่บ้างอะไรเงี้ยอาจจะมีฉากเลือดสาดจนแบบว่าสาดไปสาดมาจนแทบจะเป็นซอสมะเขือเทศแตกแล้วอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าหนังเนี่ยก็เต็มไปด้วยอารมณ์ขันมาก สนุกมากตลกมากนะฮะตลกกว่าอาตมาฟ้าผ่า 30 เท่าอ่ะผมบอกเลย แต่ว่ามันก็ไม่ได้พยายามจะทำตัวให้หนังตลกขนาดนั้นนะครับ เรื่องนี้ต้องบอกว่านักแสดงนำเนี่ยเจ๋งมากนะครับอควาฟิน่าในหนังเรื่องนี้คือแย่งซีนจัดมากคือถ้าผมจะขำใครสักคนเนี่ยผมขำนางเนี่ยแหละคือทำให้บทตอนอยู่ชางชีดูจืดไปเลยอ่ะคือเรื่องนี้คือแบบว่าโอ้โหสีสันจัดจ้านจริงนะครับ ส่วนนิโคลัสเคจนะครับแล้วก็นิโคลัสโฮลเนี่ยนะครับก็เจ๋งทั้งคู่เลยนะครับนิคเคจเนี่ยเรียกได้ว่าแบบเป็นรุ่นใหญ่ใจนิ่งนะคือมีทั้งความเท่นะเป็นแดร๊กคูล่าที่เท่บ้าแล้วก็น่ากลัวด้วยในบางฉากนะฮะในขณะที่นิโคลัสฮอลเนี่ยคือดูหล่อมากนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าเท่มาก เล่นดีไม่แพ้กันครับ สามารถทำให้เราเชื่อได้ว่าเป็นชายหนุ่มหน้าใส แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอายุอานามเนี่ยก็น่าจะแบบยาวนานกว่า 70 ปีนะฮะ นะนี่คือหนังที่เสพง่ายนะฮะตัดต่อสนุกสนานเล่าเรื่องกำลังดีเพลิดเพลินนะฮะเหมาะกับการดูในวันหยุดยาวเนี่ยช่วงสงกรานต์เนี่ยเหมาะมากนะฮะเป็นความบันเทิงที่เหมาะกับการที่ดูไปด้วยกินป๊อปคอร์นไปด้วยมากๆนะเป็นหนังป๊อปคอร์นจริงๆนะครับแล้วก็ทำให้แดร็กคูล่าเนี่ยกลายเป็นตัวละครไอคอนอีกตัวหนึ่งที่สามารถที่จะเข้าไปนั่งในใจคนดูรุ่นใหม่ได้มากขึ้นนะครับ คือไม่ใช่แค่เป็นลุงเชยแก่ๆในหนังเก่าๆที่จ้องจะดูดเลือดคนอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าเรื่องนี้มันทำให้ตัวแดร็กคูล่าเนี่ยมีสีสันมากๆนะครับ ดูสนุกเลยแหละ นะฮะ ฉะนั้นเป็นยังไงต้องไปดูกันนะครับ